ผมอยากจะเจอเขาอยู่แล้ว คือคือเรานัดเจอกันอยู่แล้วว่าจะได้เจอกัน เขาพูดกลับมาว่า ถ้าเธอกลัวผี เธอมาหาเราไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นหมอผี
เฮ้ย สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับผม เอ๊นั่นแน่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ สิบสามนาฬิกาตรงแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเล่าเรื่องผีนั่นเองครับ intro มาสำหรับเล่าเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าก็ยังโหดแล้วก็มันอีกเช่นเคยเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางทีมงานผมเนี่ยเขาบอกว่านี่คือเขา list แบบเป็นดอกจันดอกจันแล้วก็ดอกจันคนคนนี้ไว้เลยเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเรื่องราวน่ากลัวมากและเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยยุค เก้าสิบหรือยุคที่เอฟเกิดด้วยว้าวน่าสนใจมากเลยครับและที่สำคัญกว่านั้นคือเขาบอกว่ามีการพูดถึงแอปแชทสมัยก่อนด้วยโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องผีที่เราฟังมาซะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประสบการณ์การพบเจอประสบการณ์ขนหัวลุกต่างๆที่แบบอ่าไปเจอนู่นนี่นั่นมากมายแต่อันนี้เขาบอกว่ามีการเกี่ยวข้องกับแอปแชทสมัยก่อนด้วยซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยมีเรื่องผีที่มาเล่าเกี่ยวกับแบบยุค เก้าสิบ หรือแบบที่มีอุปกรณ์ต่างๆหรืออิเล็กทรอนิกส์ยุค เก้าสิบ เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะผมเลยรู้สึกว่าสัปดาห์นี้น่าสนใจมากเอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เขาจะเล่าได้เดือดและน่ากลัวแค่ไหนกับดอกจันสามดอกที่ทีมงานผมคัดสรรมานะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นการรอช้ากับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมแล้วก็ผู้โชคดีทางบ้านของเราด้วยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฟูครับผม
อ่าคุณฟูคุณฟูอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อ่า ครับชื่อฟูอายุตอนนี้ยี่สิบเก้าอยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับผม
โอ้ โอ้นี่ผมต้องเรียกว่ารุ่นพี่นะเนี่ยแก่กว่าผมประมาณปีสองปีนะเนี่ย
อ่าปีสองปีก็ไม่ได้แก่มากเท่าไหร่ก็เป็นเพื่อนกันได้ฮะ
โอเคอ่ะคุณฟูเอางี้ผมถามก่อนอย่างแรกเลยคุณฟูส่งเรื่องราวที่จะเล่าในรายการของเราเนี่ยมาทั้งหมดกี่เรื่องในเมล
<laughs> ครับ ครับ ผมส่งไปเรื่องเดียวครับผม
โอ้เรื่องเดียวเลยอ่ะก็คือเรามีแล้วเรื่องเรื่องเดียวก็คือแบบแน่นๆเลยใน
ครับ
อี พี นี้เลยเหรอ
แต่จริงๆจริงๆของผมก็คือมีมีหลายเรื่องแต่ว่าส่งไปแบบอ่าโยนหินถามทางอ่ะแบบว่าเอาไปก่อนว่าเผื่อได้
อ่า
แล้วเรื่องอื่นๆนะผมมีอีก
อ่า
มีมีมีให้ให้ลุ้นอีกมี
อ่า
ครับผม
อ่ะเอางี้เอางี้ดีกว่าเอาตามที่ส่งมาในเมลก่อนถ้าเรื่องเดียวเนี่ยแล้วมันแบบเกินครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีเนี่ยแล้วแบบว่าเรื่องราวมันน่าสนใจเดี๋ยวผมหั่นครึ่งไว้ก่อนแล้วอีกครึ่งนึงค่อยไปอ่านกันใหม่แบ่งไว้ก่อนให้คุณผู้ชมมาลุ้นกันบ้าง
อ่า ครับ ครับ ได้
<laughs> เฮ้ยเพราะผมผมค่อนข้างคาดหวังกับคุณนะทีมงานแบบดอกจันคุณไว้เลยนะว่าคุณเล่าดีและเรื่องน่ากลัวมาก
<laughs> ครับ <chuckles> โอ้โฮ เป็นการกดดันเล็ก ๆ น้อย ๆ
เอ้ยไม่หรอก
<chuckles> โอเค
อ่ะ โอเคคุณฟูมาเริ่มเลยดีกว่าเรื่องราวที่จะมาแชร์ในวันนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ครับ อ่า ผมใช้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงลึกลับแล้วกัน
ผู้หญิงลึกลับอ่ะเอ้ยแล้วมันเดี๋ยวแป๊บนึงผมถามก่อนแล้วมันเกี่ยวอะไรกันในยุค
ครับผม ครับ
เก้าสิบ แล้วแบบทีมงานผมดาวมาว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของแอปแชทด้วย
เอ่อ สมัยยุค เก้าศูนย์ เนี่ย แอปแชตของเราเนี่ย เรารู้จักกันผ่านแค่ตัวอักษรอย่างเดียว หน้าตาหรืออะไรแต่ละอย่างเนี่ย
อืม
เรา พูดง่าย ๆ คือเราไม่กล้าที่จะโชว์ ไม่กล้าที่จะให้ใครรู้เห็นหน้าตาของเรา อย่างเงี้ย ในยุคนั้นนะครับ
อืมอืม
ตอนนั้นเป็น ถ้าย้อนกลับไปก็เท่าที่ผมนับปีย้อนกลับไป ก็คือเป็นปี ห้าสี่ อ่า ตอนนั้นผมอายุประมาณสัก สิบเก้า สิบแปดสิบเก้า นะครับ แล้วด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่น สิบแปดสิบเก้า เรา เราอยากจะมีแฟน เราอยากจะเจอใครสักคนที่
อื
ที่เป็นแฟนเรา
ม
อะฮะ
หว่าเวหว่าเว
แล้วไปรู้จักกับเว็บออนไลน์ เว็บแชตออนไลน์เว็บหนึ่ง
อื ม
ซึ่งเว็บนั้นน่ะสามารถตั้งห้องได้ ตั้งชื่อห้องได้ ตั้งชื่อห้องได้แล้ว อ่า ผมตั้งชื่อห้องไปว่า ขอหญิงเมืองกาญจน์ ขออนุญาตก่อนนะ ผมอยู่เมืองกาญจน์ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ตั้งชื่อห้องว่า ขอหญิงเมืองกาญจน์ เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบอย่างน้อยอยู่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วเราก็ไปหา ไปมาหาสู่กันได้ ไปเจอกันได้
อ่า
แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ
ได้มี something อะไรประมาณนี้แหละครับ
อ่าชัดเจนชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนอธิบายเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเขาไม่เข้าใจคือต้องบอกว่าในยุคนั้นอะเว็บแชทที่พูดถึงตรงเนี้ยคือมันไม่ได้เหมือนในยุคเราที่แบบเอ้ย
อา ตามประสาวัยรุ่น แต่เรื่องแบบ อาๆครับผม ครับ ครับ
Facebook เห็นหน้าเห็นตาคอเห็นหน้ากันได้คือสมัยก่อนมันมันพิมพ์ผ่านตัวหนังสือกันจริงๆแค่นั้นเลยมันเปิดกล้องไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ตัวหนังสือล้วน ๆ ใช่ ไม่ เปิดกล้องไม่ได้ด้วยแล้วก็
เพราะ อืม
อะฮะ ๆ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางเห็นหน้าตาหรือรู้ได้เลยว่าคนคนนี้เป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าหรือเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าหรือเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นคนที่เขามาคุยกับเราจริงหรือเปล่าอ่า
ถูกครับ ประเด็นนี้ถูกเลย
ประมาณนี้
ใช่เลยใช่
อ่ะต่อต่อเลยต่อเลย
ทีนี้ผ่านไปเลยสักประมาณสัก สิบ นาที ยี่สิบ นาที ทีนี้มีผู้หญิงเด้งเข้ามาคนหนึ่ง อันนี้ผมขอใช้ชื่อสมมุติว่าชื่อบีแล้วกัน
ครับ
ทีนี้ก็ได้เป็นการสวัสดีทักทายกันในแชตทั่วไป "สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชื่อนู่น ชื่อนี่ ชื่อนั่น ชื่อบี" แล้วถามว่าจังหวัด เอ่อ อยู่จังหวัดไหน เขาบอกอยู่จังหวัดกาญ อะ ถ้าอยู่จังหวัดกาญแล้วอยู่อำเภอไหน อะ เขาบอกว่าอยู่อำเภอนี้ ๆ ๆ ไอ้เราอยู่อำเภอ อะ พูดง่าย ๆ ผมอยู่ในอำเภอในเมือง และอำเภอของเขาเนี่ยมันห่างจากผมประมาณ สามสิบกิโล
โอ
สาม้สิบ กิโล และจังหวะนั้นในยุคนั้น ก็คือว่ามีรถเมล์สัญจรผ่านอยู่ดี ผมใจมุ่งอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันมีรถเมล์ปุ๊บ
โอเค
โอเค โอเค ตั้ง เขาเรียกตั้งเป้าหมายไว้ในใจอยู่แล้ว โอเค เราอยากจะสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ต่อไปเรื่อย ๆ อ่า ด้วยความที่ว่าเรา เราอยากมีแฟน เราอยากมี something เราอยากเจอหน้าผู้หญิงใครสักคนหนึ่งอะ เนี่ยแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่ามันเกิดเรื่องพวกนี้มา อ่าเพิ่มเติมหน่อยนึงก็คือว่าเราจะคุยกันได้นะฮะเราจะคุยกันได้ก็ต่อเมื่อห้าหลังห้าโมงไปแล้วหลังห้าโมงเย็นเพราะว่าเขาเองก็เรียนหนังสือส่วนผมเองตอนนั้นสิบแปดอยู่มหกก็ก็เรียนหนังสือเช่นกันทีนี้คุยกันปกติทั่วไปผู้หญิงผู้ชายผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจะมี keyword หนึ่งที่ผมคุยกับเขาแล้วด้วยความมุ่งของผมนะฮะมันก็มี keyword ถามว่าบีบีอยู่อำเภอเนี้ยบีอยู่เนี้ยถ้าฟูจะไปหาฟูไปหาได้ไหมที่บ้านจะว่าไหมอะไรอย่างนี้
อืม อ่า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 
เขาก็บอกว่าก็ได้นะไม่มีปัญหาเขาไม่ติดเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กับพ่อเขาแม่เขาเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่แล้วอะไรอย่างนี้
อืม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 
แล้วเขาก็ถามผมกลับมาว่าแล้วถ้าบีจะไปหาฟูได้ไหมและฟูเอ่อถ้าบีจะเข้าบ้านฟูได้ไหมเขาใช้คำนี้นะฮะบีจะเข้าบ้านไปหาฟูและเข้าบ้านฟูได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าอ่ะผมยังไม่ได้คิดอะไรเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วผมก็บอกว่าได้เลยเราก็มีอยู่แค่เรากับพี่ชายเราแค่นั้นเองเราอยู่บ้านเช่าทีนี้แหละฮะหลังจากคำนั้นไปปุ๊บเนี่ยแค่ประมาณวันถึงสองวันอันนี้ผมจำได้เลยวันถึงสองวันเนี่ยเกิดเหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆผู้ชายอย่างเราเนี่ยอยู่ในบ้านเช่าซึ่งมีพี่ชายกับผมอยู่แค่นั้นแล้วแยกกันเป็นสัดเป็นส่วน
อืม
เริ่มประมาณวันสองวันแรกเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปตามปกตินะครับคุณเอฟต้องอธิบายก่อนเราห้าโมงเย็นปุ๊บคุณบีจะโทรมาหาหรือไม่ผมก็จะโทรไปหาคุณบีแต่สิ่งที่แปลกของผมก็คือว่าผมกลับมาบ้านทีไรเนี่ยในห้องผมเนี่ยของทุกอย่างในห้องจะถูกรื้อถูกเปลี่ยน
อืม โจรขึ้นบ้านเหรอฮะ
ไม่น่าจะใช่โจรนะฮะถ้าโจรจะต้องมีสิ่งของมีค่าของผมที่อยู่ในห้องเนี่ยมันหายไปแต่ของที่อยู่ในบ้านมันอยู่เหมือนเดิมที่เดิมครับแต่ว่ามันถูกย้ายที่ผมก็ยังคิดไปในเวว่ามีหนูมีอะไรสักอย่างลมพงลมพัดไปเวนู้นอ่ะผมไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณสองวันฮะแล้วมันเริ่มชัดขึ้นในวันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละฮะ
ทำไมฮะ
วันนั้นผมผมผมจำได้เลยว่าพี่สาวผมเนี่ยมาบอกกับผมว่าฟูพรุ่งนี้เป็นวันพระวันนี้ตอนเช้าเนี่ยไปช่วยพี่เตรียมของไปทำบุญที่วัดด้วยแล้ววันเนี้ยวันวันเนี้ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยแหละคือชัดเจนของชีวิตผมที่เคยเจอมาแล้ว เริ่มก็คือว่าตอนเย็นวันนั้นประมาณสี่โมงกว่าๆยังไม่ถึงห้าโมงบีเขาโทรมาเราก็คุยกันปกติแล้วแล้วผมก็คุยกับบีว่าบีเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณตีสี่ตีห้าเราต้องตื่นนะเพื่อที่จะไปช่วยพี่ทำกับข้าวบีก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเราก็ต่างคนต่างเลิกคุยกันเร็วขึ้นด้วยความที่ว่าเลิกคุยกันเร็วขึ้นอ่ะแล้วผมคิดว่าผมจะนอนแต่ผมก็นอนไม่หลับผมก็เล่นคอมพิวเตอร์ไปสิ่งแรกเหตุการณ์แรกที่เจอก็คือว่าผมนั่งอยู่ในห้องเล่นคอมพิวเตอร์ดู YouTube หรือดูหนังอะไรไปสักอย่างนะผมจำไม่ได้เริ่มต้นที่มีเสียงเคาะประตูฮะก๊อกก๊อกก๊อกในใจผมก็คือว่าอย่างที่บอกไปผมอยู่กับพี่ชายผมคิดว่าพี่ชายมาเคาะอืมผมก็ลุกไปเปิดประตูปุ๊บเปิดครั้งแรกไปไม่เจออะไรอ่ะช่างมันปิดประตูกลับเข้ามานั่งใหม่ผ่านไปไม่ถึงนาทีฮะก๊อกก๊อกก๊อกแต่ดังกว่าเดิม
อืม
แบบแบบเนื้อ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 มะเงกเรากระทบกับประตูเลยเราก็ใส่เฮดโฟนนะฮะแล้วก็ถอดแล้วก็รีบลุกไปดูเปิดออกไปปุ๊บครั้งที่สองไม่มีอะไรอ่ะคิดว่าพี่ชายชัดๆแหละมันแกล้งกูแน่นอน
อืม
ผมก็อ่ะผมก็ปิดประตูกลับมาแล้วก็เดินเข้ามานั่งเล่นคอมต่อดูต่อประมาณสักเกือบนาทีกว่าๆได้
อืม
อันนี้ครั้งที่สามเนี่ยจะแน่นกว่าเดิมฮะป๊อกป๊อกป๊อกแต่ช้ากว่าเดิมนะจังหวะการเคาะคือป๊อกช้ากว่าเดิมแล้วมันดังกว่าเดิมแล้วผมก็แบบเฮ้ยเอาเลยเว้ย
ไม่น่าใช่
แบบโมโหแล้วมันมันมันแกล้งเรามันมันมามันแปลกแกล้งเราขนาดเนี้ยผมก็เลยวางเฮดโฟนแล้วลุกขึ้นไปกะว่าด่ามันแน่นอนเปิดออกไปครับไม่มีอะไรเหมือนเดิม
มันแปลกๆอ่ะ เออ เฮ้ย
แต่ใจเรายังโมโหอยู่เราก็บอกว่าไอ้ป้อเรียกจากไฟที่อยู่ห้องน้ำคิดว่ามันอยู่ห้องน้ำแต่เสียงที่ตอบกลับมาคือเสียงที่อยู่จากห้องมัน
เออ เอาเอา
มันบอกว่าเออมีอะไรเอ้ามึงอยู่ในห้องเหรอเออแล้วใครอยู่ในห้องน้ำ
เออ
ไม่มี
เออ
แล้วมึงมาเคาะกูห้องกูหรือเปล่าเนี่ยเคาะอะไรมึงอะไรมึงไปนอนไปเหมือนเหมือนไล่ผมเหมือนงงๆอะไรของเขาอ่ะ
เออ
ผมว่าอ้าวอะไรวะอันนี้คือเหตุการณ์ที่แบบงงมากแล้วก็ผมก็ปิดประตูแล้วก็เดินเข้ามาเออช่างมันเถอะคือแบบขี้เกียจคุยกับมันแล้วผมผมคงจะติดติดพันกับกับกับหนังอะไรอยู่เข้ามานั่งตอนแรกเรามันคิดเวผีแต่ทีนี้เราคิดเวผีปุ๊บเริ่มกลัวขึ้นมาเริ่มมีความประหม่าขึ้นมาในใจสูดหายใจลึกๆแล้วก็อ่ะเล่นคอมต่อไปน่าจะไม่เกินสามสิบนาทีนะคุณเอฟเอ้ยสามสิบวินาทีขออนุญาตพูดผิดน่าจะไม่เกินสามสิบวินาที
อืม ครับ ครับ
ประตูห้องผมเนี่ยค่อยๆเปิดออก
เฮ้ย
เปิดแบบช้าๆเออผมยังไม่หันมองนะหางตาผมไปเห็นเนี่ยคือชัดเลยเป็นเงาดำๆของผู้หญิงซึ่งซึ่งเป็นผมยาวเงาดำๆของผู้หญิงยืนมองผมอยู่
ว้าย
มันมันมองด้วยหางตาคือแสงจากจอคอมมันมองที่หน้าเราอะแต่ว่าเราสามารถรับรู้ได้ว่าแสงเอ่อเงาดำๆนะมันอยู่ที่ประตูเราชัดๆและประตูค่อยๆเปิด
ครับ
ไอเราก็คิดว่าเราปิดประตูไม่แน่นบอกว่าประตูค่อยๆเปิดลมพัดอะไรเพราะคือคิดไปในทางที่ดีที่ทางที่บวกตลอดแต่ว่ามันชัดเจนมากว่าไอ้หน้าประตูอ่ะมันคือเงาดำๆผมยาวๆแล้วมองมาอยู่
เออ
ในใจคิดแบบเอาแล้วเว้ยโดนโดนแน่ๆครั้งนี้กูโดนแน่ๆผมทำไงรู้ไหมฮะผมตัดสินใจแบบหนึ่งสองสามชัตดาวน์แล้วก็ปิดคอมแล้วก็คุมโปงแล้วก็กูไม่อยู่แล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่สู้แล้ว
เออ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 ใครจะอยู่วะ
ไม่สู้แล้ว ใครจะอยู่มันไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
ประตูเปิดช่างมันอ่ะผมคุมโปงแล้วนอนขอแค่ภาวนาว่าอย่ามีเสียงอย่ามีเสียงหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรอย่างที่ว่าจริงๆครับผมก็นอนคุมโปงไปตื่นเช้ามาผมก็มาทบทวนตัวเองว่าเมื่อคืนเราเจออะไรนะอ๋อ ผมมาคิดว่าคงเป็นแม่ของคุณบีมั้งเพราะว่าเขาเพิ่งเสียไปเมื่อเดือนที่แล้วคือใจเรามุ่งไปสร้างความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับลูกสาวเขา
อืม
เขาอยากมาดูเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมคิดไปเวนี้
เฮ้ย เฮ้ยทำไม ทำไมคิดไปเวนั้นเลยอ่ะเฮ้ยบ้านเราด้วยไม่ใช่ว่าใครจะเข้าได้
ตอนนั้นนะสมัยนั้นคือผมไม่คิดผมไม่มีความรู้เรื่องผีอะไรเลยผมมารู้ทีหลังอ่าผมมารู้หลังๆมาว่าใครจะเข้าบ้านหรือผีอะไรจะเข้าบ้านอ่ะจะต้องมีการขออนุญาตจากจะมีการได้รับอนุญาตจากคนในบ้านก่อนแต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมคิดว่าคงเป็นวิญญาณของแม่เขาหรือเปล่าจนห้าโมงเน็ตเลทๆหน่อยวันนั้นของวันนั้นอ่าน้องบีโทรมาหาผมก็คุยเริ่มต้นปกติแล้วหลังๆมาปุ๊บผมก็บอกเขาไปเลยว่าเธอบีเมื่อคืนเนี่ยฟูเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะสิ่งที่ได้กลับมาคำตอบที่ได้กลับมาก็คือว่าฟูฟูกลัวผีเหรอกลัวก็ก็กลัวนิดๆหน่อยๆนะใจเราก็แบบว่าเออแต่ถ้าเป็นแม่เธอก็คงจะคุยได้มั้งอะไรเงี้ยเหมือนกับไม่ชอบผู้ชายที่กลัวผีอะผู้ชายคนไหนที่เป็นแฟนเขาต้องไม่กลัวผีอะ
เอออ่า
เขาพูดกลับมาว่าถ้าเธอกลัวผีเธอมาหาเราไม่ได้นะ
เพราะ
เพราะว่า เขาเป็นหมอผี
เฮ้ยอย่าบอกนะไอ้ที่เราเห็นมาทั้งหมดนั่นน่ะ
อ่าสิ่งที่ผมเล่าไปอ่ะเขามาเฉลยว่านั่นคือเขาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้ไงเขาเป็นหมอผีนี่แสดงว่าเขาส่งอันอื่นมาไม่ส่งอะไรมาไม่ใช่หรอ
คือไอ้ส่งอย่างอื่นมาเนี่ยเขามาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ที่ของลื้อๆน่ะเขาไม่ได้ลื้อไอ้ของที่ในห้องผมหล่นน่ะจำได้ไหมตั้งแต่ต้นที่ที่ผมเล่าไปอ่ะของหล่นของอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เขาแต่วันนั้นน่ะเป็นวันโกนเขาบอกว่าเขาจะมีพลังมากจะมีอาคมที่แบบรับต่อจากแม่เขาอันนี้คือบอกเลยนะคือรับต่อจากแม่เขามา
อ่าอ่าอ่า เออ
แล้วเขามีอาคมมีพลังมากเขาสามารถไปไหนก็ได้ในที่ที่เขาถูกอนุญาตให้ไป
อุ้ย
นั่นแหละฮะแล้วผมก็ไปพูดว่าอนุญาตให้เขาเข้ามา นั่นแหละทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือว่าทั้งของลื้อมันคือกุมารที่ติดตัวเข้ามาส่วนผู้หญิงที่เห็นน่ะมันคือเขา
อืม
แล้วแล้วผมก็ถามว่าคือเธอได้ไงเขาบอกว่าไม่ใช่เขาเพราะว่าแม่ของเขาตัดผมสั้นมาตลอดแสดงว่าเรื่องนี้มันคือชนกันเลยก็คือว่าเงาดำๆที่เห็นน่ะนั่นแหละคือเขาเลย
เออ แล้วเราแล้วสรุปเราได้นัดเจอกันไหม
ผมอยากจะเจอเขาอยู่แล้วคือคือเรานัดเจอกันอยู่แล้วว่าจะได้เจอกันแต่ผมต้องหยุดความสัมพันธ์หยุดสานสัมพันธ์ตรงนี้เพราะเหตุการณ์ถัดจากนี้ไปครับเหตุการณ์วันนั้นคือผมอาบน้ำเสร็จผมโกนหนวดธรรมดานี่แหละฮะ แล้วก็ห้าโมงเย็นเขาก็โทรมา
อืม
ผมอยู่หน้ากระจก
โทรเบอร์เหรอ
แล้วก็คุยกับเขาใช่ใช่โทรเบอร์โทรเบอร์ครับโทรเบอร์อ่าแล้วก็เขาก็บอกว่าฟูทำอะไรอยู่เหรอแล้วผมก็บอกว่าเออเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่าฟูโกนหนวดทำไม ซึ่งโทรเบอร์ครับไม่ได้โทรวิดีโอคอลโทรเบอร์แล้วรู้ได้ไงว่าผมโกนหนวดแล้วผมก็เลยแบบประมาณว่าอ้าวรู้ได้ไงว่าเราโกนหนวดก็กุมารอยู่ข้างเธออือหือ
เออ อุ้ย
คือคือกุมารที่เขาส่งมารื้อของอ่ะเขาไม่ให้รื้อของแล้วเขามาส่งมาคอยจับตาดูผมว่าผมอ่ะเป็นคนยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอ้โหมันยิ่งกว่ากล้องวงจรปิด
เออ
ซี ซีที
ไอ้เหี้ย
วี อีกฮะคุณเอฟแล้วสิ่งที่มากไปกว่านั้นสิ่งที่ผมรับไม่ได้เลยก็คือว่าก่อนหน้าที่จะคุยกับเขาเนี่ยผมไปเที่ยวสถานที่บริการสถานที่หนึ่งไอสถานที่เนี่ยผมไปเที่ยวสองครั้งกับเพื่อนและเพื่อนอ่ะที่ไปเนี่ยไปกันแค่สองคน
อืม
ซึ่งมีแค่ผมกับเพื่อนเท่านั้นที่รู้
อย่าบอกนะ
ใช่ฮะเขารู้ว่าผมเนี่ยไปเที่ยวที่นั่นสองครั้งกับเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่เคยแม้แต่พี่สาวผมที่มาขอให้ผมไปไปช่วยเขาในงานวันพระเขาผมไม่เคยเล่าให้เขาฟังเลยแต่เขารู้ได้ไงซึ่งโอ้โหมันมันเกินยิ่งกว่าแบบเกินอีกฮะในยุคนั้นที่ที่ผ่านมากลายเป็นว่าความมุ่งของผมที่มุ่งไปสลายไปเลย
ไม่มุ่งแล้ว
แบบไม่มุ่งแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มันออกแนวโรคจิตมากกว่าผีอีกนะเนี่ย
ใช่ครับใช่โอเคคุณมีกุมารได้คุณมีมามาหาผมได้คุณมาติดต่ออะไรผมได้แต่คุณมารู้เรื่องราวอะไรลึกๆของผมได้แบบแล้ว
มันไม่ใช่อ่ะเออ
แล้วก็เออถ้าผมทำอะไรผิดไปผมคงไม่แย่หนักๆไปเลยเลยอย่างเงี้ยแล้วผมคิดงั้นนะครับนี่แหละเป็นเรื่องเรื่องราวอีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสิ่งลี้ลับความลี้ลับมีอยู่จริง
อืม
มีอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ควรที่จะเอาสิ่งลี้ลับหรืออะไรพวกเนี้ยมามามาทำแบบนี้กับใครไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่
อื
อ
ม
ื
อันนี้ก็คือสรุปข้อคิดไปเลยตอนแรกผมจะถามนะว่าว่าคิดยังไงกับเรื่องผีนี่คือไม่ต้องถามเลยนะให้ผมเลยโหแจ๋วมากแจ๋วมาก
มใช่ ใช่ใช่ ครับ ครับผม ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย <chuckles>
อื ม
ครับผมครับผม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยส่วนตัวผมชอบนะแม่งไม่รู้ดิมันมันแปลกอะปกติฟังเรื่องผีมาเนี่ยยังหนักสุดเลยนะคือคนจับมือผีแต่เนี้ยมันเป็นกึ่งกึ่ง
ครับ ครับ อือฮึ
Stoker อะไม่เคยเจอละคนเล่าเรื่องผีเป็นแนวแนว
ครับ
Stoker อย่างนี้เลยอะเอาเป็นว่าในวันนี้ขอบคุณคุณฟูมากน่าสนใจมากผมรอฟัง
ได้ได้ได้ ครับ ครับผม ครับ
อี พี ต่อจากคุณฟูแน่นอนแล้วผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็ต้องรอฟังจากคุณฟูแน่นอนครับ
ได้ ครับผม
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณฟูมากที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมเดี๋ยวรอติดต่อกันอีกรอบนึงว่าเราจะอัดกันวันไหนนะครับ
ครับ ครับผมได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณฟูในสัปดาห์นี้ สมกับเป็นดอกจันจริงๆนะสำหรับทีมงานที่คัดสรรมาสุดยอดเออมันต้องอย่างนี้ดูว่าปีใหม่มันต้องอะไรเดือดๆอย่างนี้ผมชอบมากรู้สึกว่าแปลกนะครับมันก็ยุค เก้าสิบ แล้วมันมันเป็นผีแบบกึ่ง Stoker ผมแบบเชี่ยน่ากลัวว่ะอ่ะเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไปให้ใหม่ของเราด้วยนะครับผมและเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับใครที่มีเรื่องราวน่ากลัวน่ากลัวประสบการณ์หลอนประสบการณ์น่ากลัวหรือเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับการเจอผีที่อยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าให้ฟังมั่นใจว่าสามารถทำให้คนดูหลอนได้สามารถส่งเรื่องราวเรื่องย่อ และที่อยู่ติดต่อกลับนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ มาได้ที่เมลที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าอย่าลืมส่งกันมาเยอะๆแล้วกันนะครับผมจะเปิดเป็นรอบๆไปนะถ้ารอบนึงเปิดก็คือผมจะไล่สอบถามทีเดียวแบบเป็น สิบยี่สิบ คนเลยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าอย่าลืมส่งกันมานะครับผมเผื่อเราจะได้ออกคลิปกันนะจ๊ะถ้าคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมไม่จำเป็นต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้วันเดียวเท่านี้ สวัสดีครับ ปุ๊บ